สวัสดีค่ะทุกคนมาทำผักกะทิกัน ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เอาผักลงไป เอาผักลงไป เอาผักลงไปนะคะ คือคือพี่วันจะรวมผักหมดเลย รวมผักหมดทุกอย่างเลย พอว่าเพราะว่ามันได้แล้ว เพราะว่ามันลวกได้แล้วนะคะทุกคน อยากให้มันกรอบ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วย เนี่ย พอมันได้แล้ว แป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเราใส่เกลือเนี่ยผักมันจะไม่ดำนะคะทุกคน มันจะน่ากินมากแล้วมันจะเขียวอยู่ เราไปเราไป พอเสร็จตรงนี้เราก็ไปน็อกน้ำเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วก็ปิดไฟ น็อกน้ำเย็น เอาขึ้นมาแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะทุกคน ถ้าเราถ้าเราน็อกน้ำเย็นนะมันจะทำให้ผักเขียวอยู่ตลอดเวลา แต่ยังไงก็ต้องใส่เกลือนะคะทุกคน พี่วันจะทำผักรวม อยากกินแบบ อย่างเงี้ย อยากกินกับน้ำพริก ค่ะ เนี่ย พอได้ผักเนี่ย เขียวเขียวก็ไปนอกน้ำเย็นนะคะทุกคน วิธีทำนะคะ เทกะทิลงไป ซื้อมากล่องหนึ่ง กล่องเล็กนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ หอมแดง หอมแดง หอมแดงทุบนะคะ มันจะช่วยให้ผักหอมมาก แล้วก็กะปินิดนึงนะคะทุกคน เราจะได้แบบไม่ต้องไปใส่ ไม่ต้องใส่มาก ใส่พอดีพอดีนะคะ นิดหน่อย แล้วก็รอให้กะทิมันแตกมัน คนให้กะทิมันแตกมัน วิธีทำนะคะ ทำกินแบบง่ายๆค่ะทุกคน เนี่ย หอมมากเลยอ่ะ มันจะหอมแบบหอมกะปิหอมแบบว่าหอมแบบหอมแดง ไม่ต้องทำเค็มนะคะ เพราะว่าเราจะไปกินกับน้ำพริก เอาแค่พอประมาณ ใส่กะปิให้มันหอมแค่นั้นแหละค่ะ พอมันเดือดแล้ว กะทิมันเริ่มแตกมันแล้ว กะทิมันแตกมันแล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักที่เราลวกเสร็จนะคะทุกคน พี่วันจะใช้ผักรวม มันกินได้หมดเลยค่ะ หอมมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กะทิ รอแป๊บหนึ่งค่ะ มันจะมีอ่ากระเจี๊ยบด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เอาไปกินกับ เอาไปกินกับน้ำพริกแป๊บหนึ่งค่ะ มันก็จะต้มนิดนึง ต้มให้มันนั่น ใส่กะทิอร่อยอร่อยค่ะ ก็จะเขียวอยู่นะคะทุกคน ปิดไฟ ปิดไฟนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเขียว ผักมันจะเขียวอยู่ตลอดนะคะทุกคน น้ำมันก็กินได้เพราะว่ามันมีกะทิ กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วมีน้ำพริกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ